ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ SEMI LAB อีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ท่านไหนที่มีแบตเตอรี่ ของสมาร์ทโฟนนะครับ ที่ ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ อยากจะนำมาทำเป็น power bank นะครับ ก็มีวิธีการที่น่าจะง่ายที่สุดแล้ว นะครับนะโดย แบตเตอรี่ที่จะนำมาใช้ทำนะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่ ลิเธียมไอออน นะครับ ตัวนี้เป็นลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ แรงดัน 3.8 โวลต์นะครับ ชาร์จเต็มก็ 4.1 4.2 โวลต์นะครับ ซึ่งบอร์ด power bank โดยทั่วไปก็จะใช้งานกับลิเธียมไอออนและก็ ลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในแบตเตอรี่ที่ใช้ทำ power bank นะครับนะหมายถึงชนิดของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งการที่จะนำมาใช้ทำเป็น power bank นะ ก็จะต้องดูที่ ขั้วของเขานะครับ ดูที่ขั้วของเขา นะ นอกจากดูชนิดแล้วก็มาลงรายละเอียดถึงขั้วของแบตเตอรี่นะครับ เขาจะระบุเอาไว้ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นะตรงนี้นะครับขั้วบวก ข้ามมาอีก ก็จะเป็นขั้วลบนะครับ ซึ่งการบัดกรีนะครับ การบัดกรีเดี๋ยวนะผมหา อุปกรณ์เสริมก่อนนะครับ จะใช้วิธีการบัดกรีลงไปโดยตรงเลยนะครับ ขั้วบวกกับขั้วลบใช้แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วก็ต่อเข้ากับ power bank นะครับ ให้ถูกขั้วนะครับ ขั้วบวกของแบตเตอรี่เข้ากับ จุด B บวกบนบอร์ด power bank นะครับ แล้วก็ขั้วลบ ของแบตเตอรี่เข้าณจุด B ลบของ power bank นะครับ เหมือนเดิมครับ บอร์ดนี้ เสียบเข้าไปแล้วมันยังใช้งานไม่ได้ บางบอร์ดอาจเจอกรณีอย่างนี้นะครับ ก็ให้ทำการ ชาร์จกระตุ้นนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าปลั๊ก หาปลั๊กก่อน นะได้ปลั๊กมาแล้วนะครับ เสียบชาร์จกระตุ้นเข้าไปนะครับ <coughs> อย่างนี้คือ เริ่มชาร์จแล้วนะครับ บอร์ด power bank ทำงานแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะทดสอบใช้งานนะครับ อันนี้คือชาร์จนะครับ เมื่อกี้คือชาร์จเข้าไปแล้วนะครับ <coughs> ทีนี้ จะให้บอร์ด power bank ตัวนี้กับแบตเตอรี่เซลล์นี้นะ ทำหน้าที่เป็น power bank นะครับ สมาร์ทโฟนนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ power bank จาก แบตเตอรี่สมาร์ทโฟนนะครับ ก็ถ้าใครมีก็ลองนำมา ทดสอบใช้งานดูก็แล้วกันนะครับได้มากได้น้อยนะก็ขึ้นอยู่กับสภาพของแบตเตอรี่ด้วยแล้วก็ค่าความจุของแบตเตอรี่ตัวนี้ก็ 2,600 มิลลิแอมป์นะครับหรือ 2.6 แอมป์นะ เอาไว้ใช้งานอย่างอื่นก็ได้นะครับ เช่นใช้ ชาร์จลำโพงบลูทูธอย่างเงี้ยลำโพงบลูทูธเราชุดหนึ่งมัน ใช้ได้ไม่นานใช่ไหมมันใช้ได้ไม่นานก็ ทำ power bank ตัวนี้แต่ก็หากล่องใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับยึดติดนะถ้าใช้อย่างนี้ก็สำหรับช่างก็คงไม่มีปัญหาแต่บุคคลทั่วไปก็คงจะ มองดูแล้วมันอันตรายเพราะว่าถ้าเกิดมีโลหะมีอะไรหล่นลงมานะ แผ่นวงจรพวกเนี้ย มันเปลือยนะครับมันนำไฟได้นะครับก็จะเกิดปัญหาขึ้น นะอันนี้ก็นำไปชาร์จนะครับ ถ้าหมดก็นำไปชาร์จนะกดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แสดงว่าบอร์ดทำงานได้แล้วนะครับบอร์ดทำงานได้แล้ว ถ้าไหนที่ต่อเสร็จมันไม่ทำงานก็อย่าลืมนะครับชาร์จกระตุ้นเข้าไปก่อน นะชาร์จกระตุ้นเข้าไปก่อนซึ่งก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้อะแดปเตอร์อย่างเดียวถ้าเรามี power bank อีกตัวหนึ่งเราก็ชาร์จกระตุ้นเข้าไปได้เลยเหมือนเราชาร์จ power bank ทั่วไปนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับ